สวัสดีทุกคนวันนี้ขอรีวิว Nissan Patrol สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่รถ เอส ยู วี ธรรมดาแต่เป็นตำนานที่ถูกกำหนดนิยามใหม่สำหรับยุคใหม่ ด้วยการออกแบบใหม่ ที่โดดเด่น เทคโนโลยีล้ำสมัย และความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดที่ไม่มีใครเทียบได้ Patrol ปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าทำไมมันถึงยังคงเป็นราชาแห่งทะเลทรายดังนั้นเตรียม รัดเข็มขัดนิรภัยไว้ให้ดีเพราะเราจะพาเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ไปทดลองขับและดูว่ามันจะสมกับคำโฆษณาหรือไม่ Nissan Patrol ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด และดูดุดันและทันสมัยกว่าที่เคยกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ พร้อมดีไซน์ วี เอ็ม โอ ที ไอ โอ เอ็น อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสัน ที่ทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนนไฟหน้าเลดและไฟวิ่งตอนกลางวันไม่เพียงแต่ดูทันสมัยแต่ยังใช้งานได้อย่างเหลือเชื่ออีกด้วย โดยให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมสำหรับการขับรถในตอนดึก หรือการผจญภัยแบบออฟโรด เมื่อหันไปทางด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นเส้นสายของตัวถังอันแข็งแกร่ง และซุ้มล้อที่บานออกของ Patrol รถ เอส ยู วี คันนี้มีล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง นิ้วขึ้นอยู่กับการตกแต่ง และหุ้มด้วยยางแบบ all-terrain ที่พร้อมลุยทุกสภาพพื้นผิวหลังคาโค้งมน และการออกแบบโดยรวมทั้งลู่ลมและแข็งแกร่ง ที่ด้านหลังคุณมีไฟท้ายเลดใหม่ ที่พันรอบด้านข้างทำให้ Patrol มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นประตูท้ายเปิดด้วยไฟฟ้าทำให้เข้าถึงพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางได้ง่าย โดยรวมแล้วภายนอกของ Patrol ปี สองพันยี่สิบหก นั้น เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหรา และความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด ภายในของ Nissan Patrol ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ จากรุ่นก่อนหน้าห้องโดยสารหรูหรากว้างขวาง และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังพรีเมียม และแม้แต่รุ่นพื้นฐานก็ยังมีเบาะนั่งที่สบาย ในขณะที่รุ่นที่สูงขึ้นมีตัวเลือกเช่นระบบทำความร้อนระบายอากาศและฟังก์ชันนวด ที่ด้านหน้าคุณมีแผงหน้าปัดดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ใช้ระบบ Infotainment ล่าสุดของนิสสัน ตอบสนองได้ดีเยี่ยมและมาพร้อมกับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และแม้แต่ Hotspot Wi-Fi ในตัว ระบบยังรองรับการอัปเดตแบบไร้สาย ดังนั้น เอส ยู วี ของคุณจะมีคุณสมบัติล่าสุดอยู่เสมอ ในด้านพื้นที่ Patrol เป็น เอส ยู วี สามแถวที่แท้จริง ซึ่งมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร เจ็ด หรือ แปด คนขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าเบาะนั่งแถวที่ สอง และสามมีความกว้างขวางอย่างน่าประหลาดใจ และห้องโดยสารเต็มไปด้วยโซลูชันการจัดเก็บที่ชาญฉลาด เช่นช่องเก็บของใต้เบาะและกระเป๋าที่ประตูไม่ว่าคุณจะบรรทุกสัมภาระหรือผู้โดยสาร Patrol ก็มีให้คุณครบครันเอาละมาพูดถึงสิ่งที่ทำให้ Patrol พิเศษอย่างแท้จริงกันดีกว่านั่นก็คือสมรรถนะของมันรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก สามจุดห้า ลิตรเทอร์โบคู่ที่สูบฉีดแรงม้าที่น่าประทับใจ สี่ร้อย แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยสิบสาม ปอนด์ฟอร์ ตัวจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี สิ่งนี้รวดเร็ว Nissan Patrol สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง หกจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีให้เลือกใช้ช่วยให้คุณมีแรงยึดเกาะไม่ว่าคุณจะไปที่ใด รถ Patrol ขับได้คล่องตัวมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายโหมดรวมถึง Sand Rock และ Snow เพื่อให้คุณรับมือกับทุกสภาพภูมิประเทศ ได้อย่างมั่นใจระบบ Hydraulic Body Motion Control ช่วยให้รถ เอส ยู วี มีเสถียรภาพแม้บนเส้นทางที่ขรุขระนี่สุดและเฟืองท้ายแบบล็อกที่มีให้เลือกใช้ทำให้ขับขี่ได้ง่าย แม้แต่บนสิ่งกีดขวางที่ยากที่สุด รถ Patrol ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ